สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องมนุษยนิยมและวิทยาศาสตร์ในภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์เป็นสาขาวิชาหนึ่งจากหลายสาขาวิชาที่ต้องเผชิญกับความตึงเครียดแบบผลักดึงระหว่างมนุษยนิยมและวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นประเด็นเก่าแก่ที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษในช่วงปลายทศวรรษที่ 20 ที่ประชากรและเทคโนโลยีเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับภูมิศาสตร์ประเด็นนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญในช่วงทศวรรษที่ 1990 มนุษยนิยมและวิทยาศาสตร์ในภูมิศาสตร์ แบ่งหัวข้อย่อยมีดังนี้ 1. มนุษยนิยม 2. ศาสตร์ 3. ทัศนคติและการปฏิบัติในภูมิศาสตร์ 4. การตีความทางภูมิศาสตร์ของมนุษยศาสตร์ 5. การทำแผนที่ในฐานวิทยาศาสตร์และศิลปะ 6. ภูมิศาสตร์กายภาพในฐานะมนุษยนิยม 7. โลกาภิวัตน์และมนุษยธรรม 8. นักภูมิศาสตร์ในองค์ประกอบของพวกเขา มนุษยนิยม มนุษยนิยมมีหลายรูปแบบและหลายความหมาย มนุษยนิยมหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธรรมชาติของมนุษย์ถูกมองว่าเป็นประเด็นที่หลากหลายและทันสมัย เกี่ยวกับความเป็นปัจเจกและสังคม เสรีภาพและความรับผิดชอบ การอนุรักษ์และความคิดสร้างสรรค์ ภูมิศาสตร์ขึ้นอยู่กับความเข้าใจในความจำเป็นของสังคมในการอธิบายธรรมชาติของสถานที่ วิเคราะห์ความเป็นของมนุษย์ในระดับจุลภาค การรับรู้แบบมนุษยนิยมมีการเปลี่ยนแปลงทางอัตวิสัย การประดิษฐ์คิดค้น สัญชาตญาณ และความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ ศาสตร์ วิทยาศาสตร์ได้มาถึงสถานะปัจจุบันผ่านวิวัฒนาการที่ยาวนานและเป็นระเบียบเรียบร้อย จากการสังเกตและการจำแนกประเภทของอริสโตเติล ผ่านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ของศาสนาอิสลาม ไปจนถึงวิธีการทางวิทยาศาสตร์ของเบคอน มีปัญหามากมาย แต่ผลลัพธ์คือ การประมาณค่าตรรกะเชิงวัตถุอย่างยุติธรรม วิธีการทางวิทยาศาสตร์ได้รับการปรับปรุงและขยายขอบเขตโดยนักปรัชญาและนักศึกษาวิทยาศาสตร์ ทัศนคติและการปฏิบัติในภูมิศาสตร์ นักภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์ ของสำนักคิดเชิงบวกเชิงตรรกะ ต้องเผชิญหน้ากับนักภูมิศาสตร์สังคมศาสตร์ ที่ถูกกำหนดว่าเป็นพวกหลังสมัยใหม่ แต่มีรากฐานมาจากปรากฏการณ์วิทยานีโอมาร์กซิส โครงสร้างนิยม หรือการสลายโครงสร้างแบบส่วนหรือทั้งหมด บางคนมองว่าความชัด บางคนมองว่าความขัดแย้ง เป็นการหวนกลับไปสู่มนุษยนิยม และการสละทิ้ง ภูมิศาสตร์ที่ถูกจำกัดด้วยกรอบความคิด การตีความทางภูมิศาสตร์ของมนุษยศาสตร์ ภูมิศาสตร์มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน ที่เห็นการแสดงออกในแทบทุกสิ่ง การจัดระเบียบเชิงพื้นที่ และความเชื่อมโยงกัน เป็นสิ่งสากล ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่นักภูมิศาสตร์บางคนหันมาสนใจศิลปะ วรรณกรรม ดนตรี และภาพยนตร์ การใช้มนุษยศาสตร์ในภูมิศาสตร์ที่พบเห็นได้บ่อยที่สุด เป็นการใช้สื่อการสอนที่เน้นมนุษยศาสตร์ในห้องเรียน การทำแผนที่ในฐานะวิทยาศาสตร์และศิลปะ ภูมิศาสตร์ติดอยู่กับความขัดแย้งระหว่างมนุษยนิยมและวิทยาศาสตร์ แท้จริงแล้ว คำจำกัดความแบบเดิมของการทำแผนที่คือ ศิลปะและวิทยาศาสตร์ของการทำแผนที่ ในช่วงแรกถือเป็นศิลปะและวิทยาศาสตร์ การพัฒนาล่าสุดด้านการสำรวจระยะไกลและระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือเรียกว่า GIS ถูกมองว่าเป็นวิทยาศาสตร์ การแสดงภาพกายในภูมิศาสตร์ยังคงรักษาด้านมนุษยนิยมเอาไว้ได้ มีเพียงไม่กี่สาขา มักใช้การบริการต่อมนุษยชาติเป็นแรงจูงใจในการวิจัยและพัฒนา ภูมิศาสตร์กายภาพในฐานะมนุษยนิยม นักภูมิศาสตร์มนุษย์ทั่วไปมองว่านักภูมิศาสตร์กายภาพอยู่นอกขอบเขตของความพยายามด้านมนุษยนิยม ความสำคัญของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในงานวิจัยภูมิศาสตร์กายภาพทำให้ผู้ศึกษาภูมิศาสตร์กายภาพแตกต่างจากการอภิปรายกับมนุษยนิยม ความเป็นจริง นักภูมิศาสตร์กายภาพส่วนใหญ่หรือทั้งหมดในอาชีพการวิจัยในการแสวงหาความรู้เชิงวัตถุ โลกาภิวัตน์และมนุษยธรรม โลกาภิวัตน์ในเชิงวิชาการมีขอบเขตทางภูมิศาสตร์ ถูกปฏิบัติภายใต้แนวคิดต่างๆ เช่น ความสามัคคีด้านสิ่งแวดล้อม การวิเคราะห์ระบบนิเวศ และความเป็นมนุษย์ โลกาภิวัตน์เป็นทัศนคติที่นักภูมิศาสตร์นำมาศึกษาวิจัย ส่วนใหญ่จำเป็นต้องทำงานในระดับท้องถิ่นหรือระดับภูมิภาค นักภูมิศาสตร์ในองค์ประกอบของพวกเขา นักภูมิศาสตร์ที่เกิดในอเมริกาหลายคนมาจากพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์กายภาพ หรือวิทยาศาสตร์ที่ไม่เป็นสาขาวิชาเฉพาะและบางคนมาจากสาขามนุษยศาสตร์ นักภูมิศาสตร์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศที่ทำงานในสหรัฐอเมริกา แต่เส้นทางนี้เป็นเพียงเส้นทางวิชาการเท่านั้น ส่วนใหญ่มาเป็นนักภูมิศาสตร์เพราะแรงผลักดัน พื้นฐานของมนุษย์ เป็นส่วนสำคัญในชีวิตและจิตวิญญาณ